วันนี้นะคะที่ที่มาวันนี้เนี่ยเอ่อก็เนื่องจากว่ากรณีที่ทางบริษัท UGO Nutrition จำกัดนะคะ ได้มีประกาศยุติบทบาทการเป็นพรีเซนเตอร์ของคุณโอมภวัตจิตสว่างดีนะคะ โดยที่ไม่มีเหตุผลอันควรนะคะ ในการที่จะยุติบทบาทพรีเซนเตอร์อันนั้นนะคะ รวมถึงทาง GMM TV เนี่ยไม่ได้มีกรณีของการผิดสัญญาและผิดข้อตกลงใดๆกับทาง ยูโก นะคะ การที่ ยูโก เนี่ยออกประกาศลักษณะแบบนั้นเนี่ยทำให้ บริษัทแล้วก็ศิลปินก็คือคุณโอมเนี่ย ได้รับความเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียง นะคะ คือนับตั้งแต่มีข่าวพาดพิงมีกรณีพาดพิงคุณโอมนะคะในสื่อสังคมออนไลน์อ่ะ ซึ่งเป็นเรื่องในอดีตของคุณโอมนะคะในวัยเด็กอะค่ะแล้วก็เป็นการกระทำที่ไม่ได้ขัดต่อกฎหมายเนาะต้องบอกอย่างนี้ก่อน แล้ว ทางบริษัทเองเนี่ยไม่เคยเพิกเฉยเราไม่เคยนิ่งเรามีการติดต่อเจรจากับทางยูโกมาตลอดมีการเจรจากันหลายครั้งเพื่อเอ่อ หาข้อตกลงร่วมกันนะคะอันนี้เนี่ยจนกระทั่งเราเจรจากันมาหลายครั้งจนกระทั่งถึงวันก่อนที่ทางยูโกจะมีประกาศตัวนั้นออกมาด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ ยูโกมีประกาศยุติบทบาทพรีเซนเตอร์ออกมาเนี่ยตัวเนี้ย ทางบริษัท GMM TV เนี่ย ได้รับความเสียหายเราเลยต้องขอทาง GMM TV และศิลปินต้องขอความเป็นธรรมในกรณีนี้นะคะเพื่อรักษาชื่อเสียงแล้วก็เกียรติคุณของบริษัทรวมทั้งศิลปินนะคะโดยคนเราคงต้อง ขอพึ่งทาง กระบวนการของศาลยุติธรรมนะคะ เพื่อสงวนไว้ซึ่งสิทธิ์แล้วก็บรรเทาความเสียหายในเรื่องของชื่อเสียงนะคะของบริษัทแล้วก็ศิลปินต่อไปค่ะ ใครมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
สามารถถามได้นะคะ
ถามได้ค่ะ
อ่า ในส่วนที่เขาติดต่อมาติดต่อมานี่เขาอ่าเจรจาในเรื่องไหนคะใน ที่ที่เขาบอกว่าเขามีทำการติดต่อมาแต่ว่าได้รับการเมินเฉยจากบริษัทอะค่ะ
เอ่อบริษัทไม่เคยเมินเฉยนะคะเรามีการคุยพูดคุยกันตลอดอะค่ะค่ะ
อืมที่เขาเสนอมานี่คือเสนอ อ่ายุติกับบทบาทการเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยหรือเปล่าคะ
เสนอข้อเสนอนี้นี่อันนี้เดี๋ยวทาง น่าจะเป็นเรื่องข้อมูลทางคดีอะค่ะแต่อันนี้ถามว่าเราเพิกเฉยไหมเราไม่เคยเพิกเฉยเรามีการคุยกันมาตลอด ค่ะข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นค่ะ
มันเป็นไปได้ไหมคะว่าจากกรณีกับจากกรณีข่าวที่เกิดขึ้นมันไปส่งผลกระทบต่อแบรนด์ของเขาเลยมีความจำเป็นที่ทำให้เขาต้องตัดสินใจในการยุติ ตรงนี้ถึงแม้ว่าจะสิ่งที่น้องทำในอดีตไม่ได้ผิดกฎหมายแต่ในเรื่องของศีลธรรมหรือกระแสสังคมมันอาจจะไปกระทบได้อะไรแบบนี้ค่ะ
อันนี้ทางพี่คงตอบไม่ได้คงต้องถามทางยูโกอะค่ะ
แต่ในเงื่อนไขสัญญาไม่ได้เคยมีตรงนี้ระบุเอาไว้ใช่ไหมคะว่าถ้าเกิดมีความผิดนี้แล้วจะสามารถที่จะยุติบทบาทหรืออะไรอย่างนี้ได้
ไม่มีค่ะ
หลังจากนี้ก็คือดำเนินการฟ้องร้องถึงที่สุดหรือว่าจะต้องมีการมา
ดำเนินการไปแล้วค่ะ
อืม
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนอะไรคะ
เอ่อดำเนินการยื่นฟ้องไปแล้วค่ะ
ทางนั้นได้มีการติดต่อมาเพิ่มเติมอีกไหมคะหรือว่าอย่างไร
ตอนนี้ยังค่ะ
อ่าทางเรายื่นฟ้องนี่คือยื่นฟ้องอะไรยังไงบ้างอะค่ะ
เอ่อยื่นฟ้องละเมิดเรียกค่าเสียหายค่ะ
พอระบุจำนวนเงินได้ไหมคะว่าเท่าไหร่
เอ่ออันนี้คงพูดไม่ได้ค่ะ ข้อมูลในคดี
อ่าถ้าถ้าทางฝั่งนู้นคู่กรณีติดต่อมาเพื่อจะไกล่เกลี่ยอย่างนี้ทางเรานี่คือสามารถ
จริงๆมันก็อยู่ในกระบวนการของทางศาลนะคะ ยังไงเนี่ยทางคู่ความอีกฝั่งหนึ่งเขาย่อมต้องได้รับคำฟ้องอยู่แล้วอะค่ะ มันก็คือไปดำเนินการในกระบวนการศาลมันต้องเจอกันอยู่แล้วค่ะ
อืมก็คือตอนนี้แบบนอกรอบไม่มีแล้วก็คือเจอกันในศาลทีเดียว
อันนี้คือมันยังตอบไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเรายังไม่ทราบว่าเรายังไม่ได้รับการติดต่อมาค่ะ
ถามเพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าติดข้อสงสัยตรงไหน
อ๋อคือการยกเลิกแบบนี้คือทางนู้นทำผิดสัญญาเราใช่ไหมคะหรือว่ายังไงเราถึงได้ฟ้องหรือว่ายังไง
อะไรนะคะ
การที่เขาร่อนจดหมายยุติบทบาทอย่างเงี้ยมันเป็นการผิดสัญญากับเราไหมคะหรือว่ายังไง
ผิดสัญญาเราตั้งแต่แรก
เอ่ออันนี้นี่ขอเขาไม่ได้ร่อนจดหมายนะคะ เขาประกาศอยู่ดีเขาก็ประกาศ ทั้งนั้นที่อยู่เราเจรจากันตลอดเรื่อยมาจนกระทั่งก่อนมาประกาศเราก็ยังมีการคุยกัน อยู่ดีเขาประกาศซึ่งทางเราไม่ทราบค่ะ
คือเขาไม่ได้ชี้แจงก่อนว่าเขาจะประกาศใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่ทราบค่ะ
จากจากจากหลังจากที่เขาอ่ามีประกาศออกไปแล้วอ่ะทางบริษัทได้รับผลกระทบเอ้ยได้ผลรับผลกระทบเยอะไหมคะ
ก็จากที่สื่อออกข่าวอะค่ะ ก็มีผลกระทบกับชื่อเสียงของน้องอะค่ะ แล้วก็บริษัทค่ะ
กับอันนี้ขออนุญาตถามนะคะกับทางบริษัทเองมองมองเกี่ยวกับกระแสดราม่าก่อนหน้านี้ในเรื่องที่มีเกี่ยวกับตัวน้องยังไงบ้างอะคะเพราะหลายคนอันนี้ขออนุญาตถามอีกทีนึงเพราะบางคนจะมองว่าไม่ค่อยได้มีการ take action กับเรื่องนี้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือทางบริษัทมองว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดในอดีตอะค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องในวัยเด็ก ซึ่งทางน้องเนี่ยได้รับการลงโทษโดยทางโรงเรียนน่ะก็ได้มีบทลงโทษตามระเบียบของโรงเรียนอยู่แล้ว เขาได้รับการลงโทษไปแล้ว แล้วตัวน้องเองก็ก็ได้ขอโทษไปแล้ว เพราะฉะนั้นเรามองว่าเรื่องนี้ก็ แล้วมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่กระทำผิดต่อกฎหมายอะอะว่าไงงั้นเถอะ คือเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้เราไม่ได้นิ่งเฉยไม่โต้ตอบอะไร แต่เรานี่คือเหตุผลที่บอกว่าก็คือมันเป็นเรื่องในอดีต แล้วก็เขาได้รับการลงโทษตามตามวัยของเขาอะคือตอนนั้นเขายังเด็กอยู่
แต่กับประเด็นนี้หลายคนก็ยังขุดออกมาแล้วก็ต้องการให้แบบเหมือนให้บริษัท take action ที่ที่มากกว่านี้อะค่ะ
คืออันนี้คือไม่พี่ว่าในเรื่องในแง่ของของคนที่ใช้สื่อสังคมออนไลน์อันเนี้ยคือเราคงจะห้ามอะไรไม่ได้ว่าใครคิดยังไงเนาะแต่ในแง่ของบริษัทเรามองที่ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นความเป็นมนุษย์ค่ะคำนี้ค่ะเราเราก็ไม่ได้ไปเอ่อคือมันต้องดูจากข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นมากกว่าที่จะไปตัดสินตามกระแสสื่อสังคมอะค่ะ
แล้วตอนนี้ตัวสภาพจิตใจน้องเป็นไงบ้างคะ
ก็เอ่อก็คงไม่ดีอะค่ะ
ได้มีการพูดคุยกับเจ้าตัว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาเองก็เหมือนอยู่ในภาวะแบบเนี้ยมานานอะไรเงี้ยต้องพูดกับน้องยังไง
เออเดี๋ยวอันนี้ต้องเป็นทางฝั่งของคนที่ดูแลศิลปินนะคะทางพี่เป็นฝ่ายกฎหมายพี่จะดูแลเรื่องของการดำเนินคดีค่ะ
คืออย่างเขาอ่าตัวน้องเองก็ถูกโจมตีเยอะอะไรเงี้ยเขามีการมาแบบให้ดูแลเขาไหมคะในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
คืออันนี้คงอันนี้พี่ยังไม่ไม่ไม่ทราบเรื่องนะคะเพราะว่าถ้าเราจะดูในก็คงในแง่ของกรณีที่มันเป็นเรื่องของการกระทำที่ละเมิดหรือขัดต่อกฎหมายละเมิดสิทธิ์ของน้องอย่างเงี้ยเราถึงจะดูค่ะ
การที่ออกเราออกมาเอ่อชี้แจงว่าจะฟ้องร้องทางแบรนด์นั้นกลับกลัวไหมคะว่ากระแสสังคมมันจะตีกลับมาอีกทางหนึ่งว่าเอ๊ะแล้วแล้วยังไงทำไมถึงเลือกวิธีแบบนี้หรือค่ายจะเข้าข้างน้องปกป้องน้องอะไรแบบเนี้ยในทำนองนี้ที่สังคมเขาจะวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือต้องบอกว่านี้มันเป็นเรื่องข้อเท็จจริงแล้วก็เป็นเรื่องของธุรกิจอะนะคะที่มันเกิดขึ้นจริงคืออย่างที่ที่แจ้งอะค่ะเราไม่ได้เป็นฝ่ายยุติการเป็นพรีเซนเตอร์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับกระแสสังคมจะตัดสินจากข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นค่ะ
แล้วมีผลกระทบกับแบรนด์อื่นๆสินค้าตัวอื่นๆงานของน้องบ้างไหมคะนอกจากแบรนด์นี้
ตอนนี้ยังตอบไม่ได้ค่ะ
ยังมีอีกหลายตัวไหมคะสำหรับในงานของน้อง
เดี๋ยวคงต้องสอบถามทางคนที่ดูแลงานของน้องค่ะพี่เป็นฝ่ายกฎหมายค่ะพี่มาตอบเรื่องคดี
ณตอนนี้ยังไม่มีผลกระทบค่ะณตอนนี้นะ
ตอนนี้คือรอแค่ทางศาลเรียกทั้งสองฝ่ายไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าเมื่อไหร่คะ
อืมยังไม่ทราบค่ะ
อืม
ถ้ายังไงเดี๋ยวถ้าถ้ายังไงถ้าจะแจ้งให้ทราบอีกทีแล้วกันนะคะ
ที่ยื่นเรื่องฟ้องนี่ยื่นไปเมื่อไหร่คะ
อะไรนะคะ
ยื่นฟ้อง
ยื่นยื่นเรื่องฟ้องอะค่ะยื่นไปเมื่อไหร่คะ
อันนี้คือเอ่อยื่นแล้วเรียบร้อยอะค่ะแต่คงขอขออนุญาตเรื่องของคดีกันพี่ขอคุยกันข้างในอีกทีเนาะค่ะแต่เรายืนยันว่าเราฟ้องเรียบร้อยแล้ว
อืม
ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนของศาล
ใช่ค่ะ